สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมา นำเสนอนะครับแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมนะครับสำหรับ ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ โรงแรม รีสอร์ท โฮมสเตย์หรือที่พักนะครับ ซึ่ง แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมนี้เนี่ยท่านสามารถเข้าถึงได้นะครับ ช่วงแรกถ้าท่านสนใจเราก็จะให้ใช้ฟรีนะครับ พอท่านสนใจที่จะนำไปเป็นธุรกิจ หรือไปช่วยในธุรกิจของท่าน เพื่อให้ผู้รับบริการเข้าถึง นะครับงานบริการของท่านได้ง่าย และเพิ่มประสิทธิภาพของงานท่านนะครับ มันก็จะทำให้ ท่านได้เปรียบคู่ต่อสู้หรือธุรกิจของท่านเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแอปสำหรับให้ นะครับ ให้ผู้ใช้บริการที่จะเข้าที่พักของท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการท่านได้ง่ายขึ้น และก็ มีข้อมูลนะครับสำหรับใช้บริการนะครับ ก่อนใช้บริการนะครับ อันนี้เป็นสำหรับ ผู้ใช้บริการนะครับ ส่วนสำหรับเจ้าของกิจการก็จะมีหลังบ้านนะครับ เพื่อที่จะดูรายงานต่างๆ ดูข้อมูลผู้เข้าพัก เช็คอินเช็คเอาท์นะครับ ปริ้นเอกสารปริ้น ใบเสร็จนะครับปริ้น folio ได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถเก็บข้อมูลลูกค้านะครับ ได้นะครับ จนสามารถนำไปประกอบในเรื่องของข้อกฎหมายหรือ ระเบียบการ จัดตั้งโรงแรมหรือรีสอร์ท ก็ได้นะครับ สำหรับผู้ใช้บริการนะครับ เข้ามาหน้าแรกก็จะเห็นแค่หน้า home กับหน้า Room Data นั่นก็คือหน้าห้องพักนะครับ ท่านสามารถเจ้าของกิจการสามารถใส่ข้อมูลห้องพักเข้าไปได้นะครับ ก็จะมี นะครับข้อมูลห้องพักนะครับ ว่าชื่อห้องอะไรราคาห้องเท่าไหร่เตียงรายละเอียดนะครับ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะเห็นห้องน้ำทีวีเฟอร์นิเจอร์เตียงนอนนะครับ เห็นภายในห้องในมุมต่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะ สามารถที่จะเห็นข้อมูลข่าวสารของ รีสอร์ทของท่านหรือสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับ ท่าน ที่มาพักบริการก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูลการท่องเที่ยวได้นะครับ แล้วก็ ดูรายละเอียดได้ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่จะ เข้าใช้บริการนะครับ ก็สามารถที่จะ สแกน QR code หรือกดลิงก์นะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับ หน้าแอปนี้เลย ท่านผู้ประกอบกิจการหรือเจ้าของกิจการสามารถ นำ QR code หรือลิงก์นะไปฝากไว้ในเพจของท่าน หรือในโบชัว หรือใน กลุ่มไลน์หรือ สื่อโซเชียลอื่นๆที่ท่านมีนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าท่านเข้าถึงได้รวดเร็วนะครับ พอสแกนเข้ามาปุ๊บนะครับ หรือกดลิงก์เข้ามาก็จะเห็นหน้านี้เลยนะครับ ผู้ที่จะใช้บริการก็จะต้องลงทะเบียนนะครับ คลิกที่ลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถใส่ชื่อนะครับ อีเมล เบอร์โทรศัพท์และ password ซึ่งเบอร์โทรศัพท์กับ password นี่สำคัญ เพราะว่าผู้ใช้บริการหรือลูกค้าจะต้องใช้ในการล็อกอินเข้ามา booking นะครับ หรือเข้ามาใช้บริการอื่นในโรงแรม สามารถสั่งกาแฟสั่งอาหารได้อีกนะครับ ก็ใส่ชื่อครับ สมมุติว่าชื่อมานี ชื่อมานะก็แล้วกันครับ มานะ คนขยัน คนเพียรนะครับ คนเพียร เอานามสกุลคนเพียรก็แล้วกันนะครับ อีเมลไม่ใส่ครับ อีเมลเบอร์โทร 04241668 รหัสสมมุติตัวไหนก็ได้ อันนี้ผมสมมุติขึ้นมานะครับ เอา 6168 แล้วกันนะครับ ก็กด save นะครับ มันก็จะมาหน้า login ให้นะครับ ก็ใส่เบอร์โทรเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ท่านใส่เข้าไป 42416168 แล้วก็รหัสนะครับ 618 นะครับ กด save ครับ มันก็จะเข้ามาหน้าโปรไฟล์ของท่านนะครับ ก็จะมี รายละเอียดให้ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูหรือแก้ไขได้นะครับ ตอนนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลัง โหลดข้อมูลเข้ามาเพื่อจะเข้าหน้าก็จะเห็นชื่อท่านเห็นไหมครับ หน้าแรก ก็จะเห็น ยินดีต้อนรับมานะคนเพียรเป็นชื่อ ท่านนะครับ แล้วก็มี Account มี My Book ก็คือ Booking ของท่านสามารถที่จะ อันนี้ข้อมูลข่าวสารก็ยังจะเห็นเหมือนเดิม ทีนี้พอนะครับ เข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะตรวจเช็คว่าโปรไฟล์ของท่าน เบอร์โทรศัพท์โอเคไหมหรือจะเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ โดยกดที่ ปุ่ม edit นี้นะครับแล้วท่านก็สามารถที่จะเพิ่มเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับ ข้อมูลนี้ท่านก็ถ้าท่านเข้ามาใช้แอปนี้ก็จะใช้ได้ตลอดนะครับ ก็จะเป็น แอป สำหรับลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะท่านก็จะมีลูกค้า ลงทะเบียนอยู่ใน ระบบของท่านนะครับ พอนะครับ อันนี้ ก็คือ My Account ต่อมามาดู My Booking My Booking ตอนนี้ยังไม่ได้ Booking นะครับ ถ้ากรณีจะ Booking ก็กดที่รูป นะครับตะกร้าสินค้านะครับ ตรงนี้นะครับตะกร้าสินค้านะครับ ตะกร้าสินค้า เข้าไปนะครับ มันก็จะมาหน้าให้กรอกนะครับ การ Booking นะครับ เพื่อที่จะ Booking เข้ามานะครับ ก็ ขึ้นวันที่สมมติว่าท่านจะเอาวันที่10วันนี้นะครับ กับวันที่10คืนวันที่10นะครับ พัก1คืน หากท่านจะต้องการพัก2คืนหรือเป็นวันที่12นะครับ ท่านก็คลิกเลือกวันที่12ได้นะครับ เป็น2คืนก็ใส่หมายเลข2จำนวน2คืนคลิกบวกเพิ่ม ชื่อห้องก็จะปรากฏนะครับ สมมติว่าพักห้องลังกานะครับ หากท่านพักนะครับ วันที่ 10ถึง12 แล้วนะครับ ลูกค้าท่านอื่นในวันเดียวกันนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะจองห้องนี้ได้นะครับ เพราะว่าถูกจองแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น นะครับตัวอย่างห้องขึ้นมาให้ดูนะครับ แล้วก็ราคาห้องนะครับ รวมค่าห้องนะครับ2คืนก็ 1,000 บาทนะครับ ก็จะมีชื่อท่านนะครับ แล้วก็เบอร์โทรก็กด save นะครับ มันก็จะส่งข้อมูลให้ท่านขึ้นปุ่ม confirm ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ท่านได้จ่ายค่ามัดจำนะครับ หากท่านยังไม่พร้อมที่จ่ายค่ามัดจำท่านก็กดที่นะครับ กดที่ no นะครับ กดที่ตรงนี้ แต่ท่านพร้อมที่จ่ายค่ามัดจำท่านก็ คลิกที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมติว่าท่าน จ่ายค่ามัดจำนะครับ จ่ายค่ามัดจำมันก็จะขึ้นชื่อขึ้นวันที่มาขึ้นห้องนะครับ มาและจำนวนเงินที่จ่าย 1,000 บาท หรือว่าท่านจะโอน เอาไปจ่าย QR code ก็แล้วกัน ท่านจ่าย QR code ปุ๊บนะครับ QR code ก็จะขึ้นมานะครับ ท่านให้ท่าน นะครับแคปหน้าจอ QR code เพื่อที่จะโอนนะครับ โอนเสร็จนะครับ ท่านก็จะต้องไปโอนใช่ไหมครับ ก็ ไปเข้าแอปธนาคารโดยกดปุ่ม 3 ปุ่มข้างล่างนี้นะครับ ก็ ไปที่แอป ธนาคารนะครับสมมติว่าท่านมีแอปธนาคารแอป ไทย แอป สำหรับเข้าแอปกรุงไทยท่านก็ไปเข้าแอปก่อนนะครับ แล้วท่านก็สแกนจ่ายนะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่าง พอสแกนจ่ายเสร็จปั๊บท่านก็มาหน้านี้นะครับ มาหน้านี้ท่านก็โหลด สลิปนะครับ ท่านก็เช็คก่อนนะครับ ว่าเลขที่บัญชีถูกไหมชื่อบัญชีชื่อธนาคารถูกไหมนะครับ ตามนี้ไหม ถูกเสร็จปั๊บท่านก็คลิกนะครับ ที่ถ่ายสลิปส่งนะครับ ท่านก็ต้องถ่ายสลิปส่งไปที่ Choose from existing นะครับ เพื่อที่จะเอาสลิปนั้นเข้ามานะครับ สมมุติว่าสลิปนี้นะครับ สลิปนี้นะครับ ท่านโอนสลิปเข้ามานะครับ สลิปก็จะถูกบันทึกไว้นะครับ ทาง เจ้าของกิจการก็สามารถเช็คนะครับ transaction หรือการจ่ายโอนเงินเพื่อความถูกต้องว่าโอนเข้าบัญชีแล้วหรือยังนะครับ ส่วนผู้ใช้บริการก็กด save นะครับ เพื่อยืนยันนะครับ ข้อมูลก็จะถูกบันทึกเข้ามานะครับ ถูกบันทึกเข้ามาใน My Booking นะครับ ท่านก็จะไปตรวจสอบได้เลยนะครับว่า My Booking ของท่าน เห็นไหมครับ ข้อมูลเข้ามาแล้วแต่ก่อนมันว่างนะ ก็จะเห็นข้อมูลนะครับ เข้ามานะครับ เป็นมานะคนเพียรนะครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลเข้ามา ก็จะมี ภาพสลิปมาด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ภาพสลิป ด้วยนะครับ ก็ ท่านก็สามารถเก็บข้อมูลของท่านไว้ด้วยได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้บริการนะครับ ก็จะถือว่าเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นบทบาทของเจ้าของกิจการนะครับ ครับ ก็ มีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมา นำเสนอในส่วนของหลังบ้านของ เจ้าของกิจการนะครับ เพื่อที่จะบริหารจัดการนะครับ กิจการ ที่พักโรงแรมรีสอร์ทของท่านนะครับ มันจะทำให้ท่านง่ายขึ้น และก็ใช้คนน้อยลง แล้วก็แม่นยำนะครับ มีประสิทธิภาพ ท่านสามารถที่จะใช้ข้อมูลนี้ในการ วิเคราะห์นะครับ ถึงกิจการของท่านว่า ในแต่ละช่วงเดือนไหนที่มีคนเข้าพักเยอะ แล้วก็แต่ละวันนะครับ มีกี่ห้อง วิเคราะห์ออกมาเป็นรายงานนะครับ แล้วก็ได้ แต่ละวันมีค่าใช้จ่ายมีรายรับเท่าไหร่นะครับ ท่านสามารถเช็คจาก แอปนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับ ในส่วนของ หลังบ้านของ แอปพลิเคชันนี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ